ดีเดย์นิววันนี้สาวกสายวายเตรียมตัวไปฟินกับเรื่องราวของเรา3คนใน My Mate Match โหวตให้หน่อยผมไม่ค่อยกล้าเลือก ซีรีส์วายโรแมนติกคอมเมดี้จากค่าย Star Hunter Entertainment อำนวยการผลิตโดยโอยชยะกรหิรัน ผลงานกำกับกิตติเดชสินเจิมสิริ โดยได้3หนุ่มหน้าใสมานำแสดงโดยเจสซูเปอร์บอยหรือเจษเจษฎากรบัณฑิตมารับบทนายเอกของเรื่องพร้อมด้วย2พระเอกอย่างเจมส์กัสมะกาญจนวัฒนาและบิ๊กธนกรกุลจรัสสมบัติกับเรื่องราวที่ความบังเอิญมักพาเราแหกกฎเมื่อแม็กคอนเทนต์ครีเอเตอร์หน้าใสต้องหาเพื่อนมาอยู่ร่วมบ้านอีกเพียงแค่หนึ่งคนแต่ดันมีคนใจตรงกันอย่างมิกและริวมาขออยู่ร่วมบ้านทั้งคู่งานนี้เจ้าพ่อคอนเทนต์เลยไม่พลาดให้แฟนๆช่วยโหวตเลือกให้ซะเลยขนความน่ารักมาเพียบแต่เรื่องการใช้ชีวิตริวยังคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยากทำอะไรในอนาคตเขาจึงลองทำนู่นทำนี่จนจับพลัดจับผลูมาเรียนเป็นเชฟแบบงงๆถึงแม้เขาจะคิดว่านี่แหละอาชีพที่ใช่แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ใช่แต่จากการตามหาอาชีพในฝันริวก็เพิ่งได้ค้นพบว่าลึกๆดูเหมือนเขาอยากจะตามหาคนในฝันด้วยหรือเปล่านะบอกได้เลยว่าเรื่องนี้สาวกสายวายต้องฟินไปตามๆกันแน่นอนครับ